สวัสดีครับพบกับผมเจมินเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Aurora เซเว่น นั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมีอะไรอัปเดตนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับเราจะมาพบกับตัวละครใหม่นะครับที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่าทำทำทำเจ้าชายขี่ม้าขาวนั่นเองนะฮะหรือว่า The Prince นะครับผม นะวันนี้เราก็มากับเจ้าชายตรงนี้ก็หลายคนก็คงเห็นแล้วนะครับจากที่เราไปด่านแห่งแสงกันนะที่ผ่านมานะครับ เพื่อที่เราจะได้ช่วยเหลือเจ้าหญิงซินเดอเรลล่ามาให้กับเจ้าชายนี่เองนะครับผม ทีเด็ดของเขาคือการเต้นนะ <laughs> ตั้งแต่เล่นแล้วนะครับตั้งแต่ที่เจอนะครับผมผมตื่นตาตื่นใจมากเป็นตัวละครที่แบบว่ามีบุคลิกเป็นของตัวเองเด่นชัดเว่อร์ๆสุดแล้วนะฮะ หนึ่งนะครับคือท่าเต้นนะฮะสองก็คือทรงผมยากุซ่าเป็นรูปหัวใจนะครับผมสุดยอดจริงนะฮะ มากับชุดขาวนะครับพร้อมด้วยเข็มขัดลายหัวม้านะครับแล้วมีเกราะที่แขนหัวไหล่นะครับผม นะก็เท่มากนะครับผมเป็นตัวละครที่เท่เลยทีเดียวนะครับผมมาเรามาดู skill กันดีกว่านะครับว่าตัวละครขี่ม้าขาวเนี่ยเจ้าชายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมนะท่าแรกนะครับท่าทะลวงทะยานฟ้านะครับก็คือจะทำการหมุนตัวเตะนะครับเพื่อโจมตีนะครับศัตรูนะครับผมด้วยการเตะอย่างรุนแรงนะครับผมนะ ก็คือเป็นเหมือนแบบว่าเป็นท่าเต้นนะหมุนตัวแล้วก็เตะนะครับเพราะว่าเจ้าชายสายแดนดีกว่านะเปลี่ยนชื่อดีกว่านะเจ้าชายสายแดนนะครับผม ท่าที่สองนะครับเป็น skill moonwalk นะครับก็คือเหมือนอ่าถ้าใครไม่รู้จักก็ต้อง น่าจะพอรู้จักกับไมเคิลแจ็กสันนะครับผมก็คือจะเป็นท่า moonwalk นะครับจะเป็น เป็นการไล่มนต์นะครับให้ทำให้ศัตรูมึนงงได้สามวินาทีนะครับผมพร้อมทั้งหลบเลี่ยงด้วยการโจมตีหลบเลี่ยงหลบหลบการโจมตีได้ด้วยนะครับแล้วก็มีท่าเต้นที่สวยงามนะครับก็คือท่า moonwalk moonwalk ไปนะครับแล้วก็จะระเบิดท่าสุดท้ายจะ stun นะครับผม ท่าที่สามนะครับม้าขาวทะยานฟ้านะครับก็จะเปลี่ยนจาก อ่าเปลี่ยนจริงๆก็คือเป็นไม้เท้าที่เขาถือนะครับเป็นไม้เป็นปล่อยออกไปเป็นม้าที่พุ่งทะยานออกมาทั้งสามทางนะครับผม นะก็ใครที่เคยเห็นแล้วก็ดูในคลิปเก่าๆได้ในคลิปที่ด่านผ่านด่านพลังแห่งแสงได้นะครับผม สุดท้ายนะครับถ้า ultimate ของเขานะครับก็คือท่าม้าหมื่นตัวนะครับก็จะทำการเรียกม้านะครับและควบม้าไปข้างหน้าเหยียบย่ำศัตรูทั้งหมดนะครับก็คือเหมือนรถม้าวิ่งพุ่งไปด้านหน้านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเรามาพบกับเขาเลยดีกว่านะครับ มีอะไรให้ช่วยไหมให้เหมือนนายจะให้เขาช่วยนะ ยัดเยียดรองเท้าแก้วนะฮะ ก็จะเป็นตัวละครในระดับ SSR นะครับอยู่ในเผ่าเทพนิยายนั่นเองอ่าเผ่าเทพนิยายก็มีตัวดีๆมาบ้างแล้วนะครับผมหลังจากแม่มดมาแรงนะครับ มาดูกัน จะดีแค่ไหนนะครับเราไปดูกันนะครับผมสำหรับเจ้าชายนะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตอัปเดตตัวละครของเขาก่อนนะครับ นะมาดูค่าพื้นฐานของเขานะครับ จะเป็นตัวลักษณะที่สมดุลมากนะครับผมเพราะว่าจะพลังจะไม่สุดนะฮะพลังกายไม่สุดนะครับค่าระเบิดจะน้อยนะครับก็จะเป็นการหนักไปที่ค่าป้องกันพลังและพลังกายนะครับ ก็ค่าพื้นฐานก็จะอยู่ในระดับที่สูงพอสมควรนะค่าป้องกันจะไม่เยอะแต่ เอช พี จะเยอะนะครับผม นะก็ถ้า skill ต่างๆก็ไปแล้วนะครับขออนุญาตอัพเลเวล เก้าสิบ ไปเลยละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวละครเก้าสิบแล้ว ใช้เยอะมากนะฮะ ผมซื้อมาเก้าร้อยขวดจะไม่พอนะฮะ ไม่พอฮะ ไม่พอนะครับขออนุญาตซื้อเพิ่ม เนี่ยซื้อมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้ายังไม่พอ เอ่อเราใช้การอัพ อี พี กันเยอะมากนะฮะซื้อเท่านี้ก่อนละกันนะครับเอาให้อัพก่อนละกัน ไม่ต้องกดค้างแล้วไป โอเคมาที่เลเวลเก้าสิบนะครับขออนุญาตอัพดาวตัวละครนะครับ ไปถึงดาวส้มเลยนะเพราะว่าทุกท่านจะได้เห็น skill แต่ละส่วนของเขานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม มันเท่นะพูดถึงอ่ะผมชอบมากเลยแล้วมันเต้นอ่ะ <laughs> มันเด็ดตรงมันเต้นนี่แหละ <laughs> ยืนเฉยๆมันก็เต้นขยันจริงนะอันที่ไม่ได้ให้ขยันนะขยันจริงนะ คือเราต้องมานั่งกดเอาเดี๋ยวนะฮะเงินหมดแย่แล้วนะครับผมเป็นไรฮะไม่แย่อย่างนั้นนะฮะ เราสามารถซื้อได้ถึงร้อยสิบครั้งนะครับซื้อไป ขออนุญาตซื้อก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวผมมีวิธีที่เร็วกว่าซื้อสักครู่นะฮะ โอเคเรามาต่อกันนะครับผมเดี๋ยวจะอัพก่อนนะครับ ขออนุญาตรับเงินรับทองก่อน มาเรามาที่ตัวละครเดิมนะครับกับเจ้าชาย ขี่ม้าขาวนะฮะ ไปไหนแล้ว เจ้าชายเราไปสูงแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเรามาอัพกันก่อนนะครับ มา ตรงนี้ไม่เป็นไร ครับแค่นิดหน่อยพอนะฮะ อ่าเรามาดูกันที่ skill พิเศษของเขานะครับว่าแต่ละ skill พิเศษของเขาจะมีอะไรบ้างเมื่อปลดล็อกถึงระดับสามอ่าแต่ละระดับนะครับผม เอฟเฟกต์แรกนะครับจะเพิ่มอัตรา critical ให้กับเผ่าเทพนิยายโอ้เป็นตัวแรกเลยมั้งที่เพิ่มอัตราครินะครับผมโอเค ในส่วนที่สองนะครับจะลดความเสียหายและลดป้องกันของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินะครับ เมื่ออะไรอะมองย้อนกลับไปที่การเล่นคืออะไรเอ่ย น่าจะเมื่อใช้ท่าอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับผม โดนศัตรูและมีโอกาสทำให้ศัตรูมึนงงอ๋อน่าจะเป็นอีก skill หนึ่งนะครับผมน่าจะเป็นทะยานฟ้าหรือเปล่านะครับ นะ นี่ครับ มา skill ที่สามนะครับเมื่อปลดล็อกระดับสีทองสามดาวนะครับจะเพิ่มอัตราครินะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาห้าวินะครับและจะได้รับโล่แสงนะครับผมเป็นเวลาสองวินาทีเมื่อใช้ moonwalk โดนศัตรูโอ้โห เอามาตาอีกนะครับได้คริเพิ่มอีกนะครับผม เมื่อเป็นสีแดงสามดาวนะครับก็จะได้ รับนะครับ damage นะครับและ defense นะครับถาวร สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากใช้ท่าม้าขาวทะยานฟ้านั่นเองนะครับผม สุดท้ายนะครับกับการเพิ่มความเสียหายให้เมื่อปลดล็อกดาวส้มสามดาวนะครับเพิ่มความเสียหายให้อาณาจักรเทพนิยาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟูพลังชีวิต สองเปอร์เซ็นต์ ทุกสองวินาทีโอ้โห เดี๋ยวนะฮะอ๋อ โอ้คือไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับอันนี้คือเป็น buff auto นะครับโหดมาก เฮ้ยเป็นตัว buff ที่ดีนะฮะแต่เอาตัวบุกก็ได้นะพูดถึงอ่ะมันเพิ่มทั้งโจมตีนะครับเพิ่มคีนะฮะแล้วลด defense ศัตรูด้วยนะครับเป็นตัวลุยที่ดีพอสมควรเลยนะครับ นะ โอ้แล้วลดความเสียหายด้วยอ่ะเจ๋งมากนะครับ อ่าเรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของมิตรภาพนะครับ ก็จะมีน้องเบลนะครับในการเพิ่มค่า เอช พี นั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นสิงโตใจกล้าแห่งความมืดนะครับจะเพิ่มค่าโจมตีนะครับผม ในส่วนต่อมาอีกนะครับเจ้าหุ่นกระป๋องแห่งความมืดนะครับก็จะเพิ่มอัตราหลบ critical นะฮะอ่าตอนนี้ใครมีสิงโตกับมีหุ่นกระป๋องนี่มีสำคัญแล้วนะฮะ เพราะว่าเริ่มได้ใช้แล้วนะครับ ในส่วนของหุ่นไล่กานะครับก็จะมาเพิ่มค่าอัตรา critical นะครับผม ในส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นคริหลบ damage นะครับอ๋อจะเน้นหลบ damage นะครับผมในส่วนของหนูน้อยหมวกแดงนั่นเองนะครับ ก็ up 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 กันไปนะครับชอบท่ามยืนเฉยๆเหลือเกินเต้นตลอดนะครับผมอ่าเครื่องประดับแฟชั่นไม่ต้องพูดถึงฮะที่มีอยู่ก็สุดแล้วนะฮะเนี่ย ดูโอ้โหข้างหลังมันรูปหัวม้าด้วยอย่างเงี้ยนะ อาวุธเทพตอนนี้ยังไม่มีนะครับเรามาดูในส่วนพันธะนะครับ ก็จะมีในส่วนอ่าแน่นอนนะครับคู่ของเขานะครับซินเดอเรลล่านั่นเองนะครับตกหลุมรักเมื่อแรกพบจะเพิ่มค่าโจมตีกับค่าเกราะนะครับ นะ อ่า โอ้ได้เยอะอยู่นะ นะครับผม ก็จะได้รับโจมตีถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เกราะถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เท่ากันนะครับ อ่าในส่วนของแก๊งร้องเพลงและเต้นรำนะครับก็จะเป็นใครไม่ได้นะครับสำหรับไอรีนนั่นเองนะใช้ skill เดินไปร้องเพลงไปนะครับผมนะก็เป็นแก๊งเดียวกันจะเพิ่มค่าโจมตีกับค่า เอช พี นั่นเองนะครับผม จัดไป สุดท้ายนะครับโอ้โหก็ ในส่วนของความรักและความชอบธรรมนะครับในส่วนของความรักก็คือเจ้าชายขี่ม้าขาวนะครับผมนะความชอบธรรมนะครับช่างทำหมวกจอมเพี้ยนนะครับแห่งความมืดนะยังไม่มากับเกรเทลแห่งความมืดยังไม่มานะครับผมอันนี้จะเพิ่มถึงสามค่าเลยทีเดียวโจมตีเกราะแล้วก็ เอช พี นะครับผมนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมอันนี้หินนางฟ้ายังไม่เท่าไหร่นะครับ นะนางฟ้าทุกคนก็มีแล้วนะครับหินนางฟ้าก็ยัง ยังไม่ได้ใช้อะไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู skill พร้อมกันดีกว่าให้นายจะยืนหันหลังนี้จริงเหรอ <laughs> นี่นะครับยืนเฉยๆมันก็เต้นนะฮะ ชีวิตเขามีความสุขอยู่คนเดียวนะครับผมนะ ยอดนะครับกับการตามหาเจ้าหญิงนะครับซินเดอเรลล่านั่นเองนะ ก็ตามหามาจนเจอนะครับผม แต่เจ้าหญิงจะอยู่กับคนอย่างนี้ได้อีกนานไหมก็เราก็ไม่รู้ <laughs> วันๆเอาแต่เต้นนะ โอเคเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนร่างเป็นเขาไปเลยแล้วกันนะครับ ฟลแลบ ยืนอยู่จะเต้นไหมเนี่ยเนี่ยดูหัวกระดก <laughs> หัวกระดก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  เป็นม้า เอออันนี้อันนี้ผมปวดเล่นนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูทีละ skill ของเขาแล้วกันนะครับว่าจะโหดและแค่ไหนนะครับ เขาจะไปในด้านได้ดี อ่าเราก็ต้องไปพวกชีวประวัติแล้วครับนะ ด่านที่ดีที่สุดนะครับในการที่เราจะมาเล่นนะครับ โอเค ขออนุญาตเปลี่ยนไปนะครับเราจะไปอยู่ในเผ่าเทพนิยายนะครับ อันนี้ได้ buff ได้ buff หรือเปล่า ตัวไหนได้ buff บ้าง ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่เน้น buff นะครับผมอ่าเราเข้ามาเฉยๆนะ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละ skill กันนะครับว่าอันไหนจะเพิ่มอะไรเท่าไหร่นะครับผม นะ มันมีทั้งอ่าม้าขาวทะยานฟ้าที่เพิ่มนะครับ แล้วก็ Moonwalk ก็เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูนะครับผม เรามาดูท่าแรกกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับท่าแรกของเขานะครับ นี่ฮะมี regen เลือด สองเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับ สบายเลยนะครับ สองวิ สองวิเพิ่มเลือด สามหมื่น นะฮะ แล้วก็มาดูท่าแรกก่อนนะครับ ท่าทะลวง ตับไตไส้พุง นี่นะฮะ ยังไม่มี buff เพิ่มนะครับ นะ อันนี้เพิ่ม damage สิบห้า แล้วก็มีฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ถ้าเตะก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็โดดเตะธรรมดาเองช่วยแวบเนี่ยกระโดด back kick หมุนตัวแล้วก็เตะนะครับผม เป็น back kick นะครับ ขออนุญาตไปตีตีมอนนะโชโจดูท่าตีธรรมดาของเขานะครับ นี่ครับ ตีธรรมดา หมุนตัวปุ๊บ อ่า ท่า moonwalk นะครับ ที่เราอยากเห็นนะครับ ตืดนี่ปืดตืดนี่ครับ จะได้โล่อมตะเอา เนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละครับ เนี่ยจะมีโล่อมตะขึ้นมานะครับผม แล้วก็จะมีโจมตีเพิ่มขึ้นมานะเนี่ย จะเพิ่มค่า critical ขึ้นมานะครับผมสำหรับ moonwalk นะ ตืดตืดอมตะด้วยเป็นยังไงล่ะ แล้วมันรีด้วยนะ ถ้าโดน อ๋อ เฮ้ย โอ้โห มันโกงอ่ะ เนี่ย มันรีตลอดดู ตืดตืดตืดเห็นไหมถ้าโดนนะ นี่ จบด้วยท่า stun ด้วยนะครับ โคตรโหดบอกเลย โกงไป เดี๋ยวมาดูท่าสามคงไม่ได้ดูแล้วมั้ง ดูท่าไม่ตายก่อนแล้วกันนะครับผม ม้าหมื่นเม็ดเออไม่ใช่ ม้าหมื่นตัวนะครับ ดูท่าเขา ไหนฮะม้า นี่ไงม้า โอ้โห ม้าพุ่งว่ะ นะฮะ อ่าไม่เป็นไร จบไปก่อน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาดู skill ที่สามกัน เฮ้ย คือมันโกงตรงฮิวอ่ะ มันเด้งทุกสองวิอ่ะ นะ ดูท่าจบพี่หน่อยน้องนี่ครับก็ตัวเขาก็จะถือคาถาที่เป็นหัวม้านะครับ ว่าเท่มากนะ เรามาเริ่มต้นใหม่เลยดีกว่า โอเค เราไม่เอา buff เอาไม่ได้ดิ เราต้องเอา buff ให้คนอื่นใช่ไหม ในเผ่าเทพนิยายนะครับ ก็จะมี buff เพิ่มนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ยมันเท่อะ <laughs> แล้วมันโกงด้วยอะถ้า moonwalk มันอะเอามาตะตลอดอะโอ้โหถ้าโดนอะ จบเลยนะใครโดนอะ นี่ฮะตอนนี้ก็จะมีในส่วนของอ่าอันนี้ buff โอเคยังไม่ได้ใช้ skill นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ที่สามนะครับม้าขาวทะยานฟ้านะฮะม้าจะทะยานแค่ไหนนะก็จะเป็นหัวม้าออกมาแหละ ใครที่เคยเห็นแล้วนะครับผมนี่ ม้าออกมานี่นะครับผมอ่าแล้วก็จะได้เพิ่มค่า defense ขึ้นมาถาวรนะครับกับโจมตี นี่นะอ่ามันทับทันทับกันได้สามทับทันอะไร โอ้โดนตีมึน อ่าทับกันได้สามครั้งนะครับนี่นะครับสองครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวดูทับกันได้สามครั้งแล้วมันข้อดีของมันคือการที่มันอยู่ถาวรนะครับ มาเหล็กลุยนี่นะครับผมนะ ก็ถือว่าเพิ่มโจมตีได้โหดมาก เอาจริงคือเฮ้ยเฮ้ยโหดเลยตัวนี้เอานี่นะเพราะว่าหนึ่งนะ moonwalk มันอะถ้าโดนอะอมตะด้วยนะครับแล้ว stun ด้วย นะฮะอันนี้คือถ้ามีพลังงานเยอะอ่าพลังงานเยอะๆนี่คุ้ม นะครับผม นี่นะฮะอ่าเดี๋ยวเราดู moonwalk เนี่ยฮะป้องกันอมตะ อมตะอมตะตีไม่โดนตีไม่โดนนะเด้นี่นะครับ แล้วก็ถ้าจบ stun นะครับเราก็เอาม้าหมุนพุ่งขึ้นไปเรียบร้อย จบแล้ว มันไวไป เนี่ยครับโอ้โหเพิ่มค่าได้แบบโหดมากนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูใน dungeon guild ดีกว่ามันจะได้เห็นชัดกว่านะครับ ผมจะปล่อยให้มันตีอัตโนมัติแล้วกัน นะสำหรับ skill ไม้ตายมันก็จะเป็นม้าพุ่งออกมาพุ่ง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 มานะฮะ ก็โหดนะครับผมแต่เดี๋ยวเราต้องดูวันที่มันเป็นอ่า buff ในส่วนของมันต้องใช้กับคนนะครับจะเห็น นะเนี่ยครับอย่าง buff นี้นะครับที่มันจะเพิ่ม อ่าลดฝั่งศัตรูนะครับเนี่ย ไอ้มองย้อนกลับไปเนี่ยอันนี้เรายังไม่เห็นนะครับผมไม่รู้ว่าใช้ skill ไหนนะแต่ไอ้ moonwalk เนี่ยมีอมตะนะครับ บวกอมตะนะครับนะ แล้วก็อะไรอีกอะไม่มีเนาะโอเค นะไอ้ม้าทะยานฟ้ามันเพิ่ม damage แล้วเมื่อกี้เห็นนะครับแล้วเพิ่มความเสียหายนะจาก เพิ่มความเสียหายนะครับก็โอเคเห็นแล้วเพิ่มอัตราคีเห็นแล้วนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลองปล่อยมันดูดิ มีคนไหมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อน แต่เราจะไม่เห็นนะว่ามันโหไม่มีแต่คน อ่าลองลอง พี วี พี ดู เดี๋ยวลอง พี วี พี ดูนะครับว่ามีไหมนะฮะ โอ้โห เจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ อย่างนี้มันไม่มีปัญหาแล้วไม่ได้แล้วล่ะถ้างั้น ใช้ skill อะไรมองเห็นน่าจะเป็นอันแรกหรือเปล่านะฮะทะลวงแต่มันโดนทีเดียวตายแน่นอนอะถ้าโดดเตะปักนั่นไง นี่นะครับก็ลดป้องกันนะครับแล้วก็ลดโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะใช้ท่าแรกนะครับเดี๋ยวลองดูว่าท่าอื่นมีผลไหม นะครับเดี๋ยวลองดูอ่ะไม่เป็นไร แต่ตัวไหนก็ได้สบายถ้างั้นถ้ามันเห็นนะครับ แต่การเต้นของเขานี่คือ number one นะครับ บอกเลยว่าเจ้าชายสายแดนเปลี่ยนชื่อได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู moonwalk แล้วกันนะฮะว่า จะเป็นยังไงมีผลอะไรไหมไม่มีผลอะไรนะครับก็คือท่าแรกแหละ นะจะลดป้องกันแล้วก็โจมตีนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝ่ายตรงข้ามนะ เดี๋ยวเราลองอีกหัวไม้อีกอันหนึ่งนะครับ ชอบจริงอ่ะมันเต้น มันเต้นไม่เหนื่อย เต้นตลอดอ่ะโอ้เต้นยับนะฮะเต้นยับ อ่ะเดี๋ยวเราดูม้าพี่ม้าม้าเหล็กลุย ไม่มีอะไรนะไม่มีผลของ skill นะครับก็คือจะเป็นท่าแรกนะครับท่าทะลวงทะยานฟ้านะครับกระโดดเตะหมุนตัว back kick นะครับจะลดพลังป้องกันแล้วก็โจมตีของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม นะเดี๋ยวเราเรามาดูภาพรวมกันดีกว่านะครับ อ่าลองปล่อยให้เขาตีบอสเลยแล้วกันนะ ว่าจะโหดแค่ไหนเดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่จุใจกับการที่เห็นท่าไม้ตายใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูใน Dungeon Guild แล้วกัน มาลองดู กับตัวละครเทพนิยาย เจ้าชายขี่ม้าขาว ขี่กับกับนะฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของเขากันละกันชุบ หมุนตัวเต้นดึกดึกตื้อดึก มาแล้วหมุนตัวก่อนนะครับแล้วก็ม้าพุ่งออกไป เฮ้ยหลอกนี่มาม้าไม่ถึงหมื่นเลย <laughs> ถ้าหมื่นก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะฮะวันนี้ก็ไม่จบนะวิ่งออกมาขนาดนั้น โอเคก็รวมๆจริงๆ skill คือโหดมากนะครับ นะแต่ไม่ค่อยใช้ปะใช้แต่ไอ้ม้าเนี่ย ท่าโดดเตะเนี่ย ว่าโอเคนะนี่นะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอามันจบเร็วจังอะ เฮ้ยเอียงวะ มันจบเร็วจังอะ ขออนุญาตนะฮะทำไมเมื่อกี้จบเร็วจัง เพิ่งจะ back kick สองทีไม่ใช่ แล้วทำไมมันยี่สิบวิอะ เออ ทำ bug หรือเปล่าวะ น่าหมดแล้วเนี่ยเหลือสิบแปดวิสิบเจ็ดวิอีหยังวะ ทำไมค่าบอสมันหมดเวลาเร็วจังอะ เอา เอานี้งงนะฮะอันนี้ไม่เป็นบั๊กหรือเปล่านะฮะ บอสกิลนะครับอันนี้ เนี่ยแป๊บเดียวหมดเวลาแล้ว มันยังไม่ได้ทำอะไรเลย งงนะฮะเดี๋ยวขอดูตัวอื่นด้วยนะครับว่ามีผลหรือเปล่านะฮะ โอเค มา เรามาดูกันต่อนะครับ เนี่ยสิบกว่าวิ โดนท่าแดนไปเด แดนไปเด ไปม้านี่ครับหุ้ยแรงนะ damage ต่อเนื่องและรุนแรงพอสมควรนะครับ เนี่ยยี่สิบวินะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแก้ไขทีหลังได้นะ โอเค ไม่เป็นไร เรามาพูดถึงตัวนี้กันดีกว่านะครับ กับเจ้าชายขี่ม้าขาวหรือเจ้าชายสายแดนของเรานั่นเองนะฮะ ก็ภาพรวมตัวละครนะครับ ผมถือว่าเป็นตัวหนึ่งในตัว ที่ดีที่สุดของเผ่าเทพนิยายเลยก็ว่าได้นะ ไม่เชื่อลองดูได้นะครับ เพราะว่านอกจากเกรเทลแล้วเนี่ยก็มีแอนนี่นะครับนะ แล้วก็แอนนี่นะครับผมเฮนเซลนะครับ ก็มีเจ้าชายเนี่ยครับที่จะมาช่วยเหลืออ่า buff ในทีมได้เยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าท่า buff นะครับ ในส่วนมาอันแรกก็คือเพิ่ม critical นะครับ ในส่วนที่สองนะครับ เพิ่ม damage นะครับ และ defense อ่าใช้ เพิ่มค่าเสียหายอีกนะครับ เพิ่มโจมตีที่สำคัญคือฟื้นฟูพลังชีวิต สองเปอร์เซ็นต์ ทุก สอง วินาทีเนี่ย เอาละครับน่าจะเป็นตัว buff ที่ดีให้กับทุกตัวละครได้นะครับ นะ ในส่วน skill ปกติของเขาก็จะมีอมตะนะครับ ในส่วนของถ้าใช้ moonwalk แถมลดโจมตีกับป้องกันฝั่งตรงข้าม แปด วินะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่อใช้ skill หมุนตัวเตะเนาะ นะครับผม แล้วก็ม้าขาวทะยานฟ้านะครับ เพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้ สาม ครั้งจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นถาวรไม่นับเวลานะครับ ในรอบนั้น โอ้โห ถือว่า เรียกได้ว่าโหดมาก <laughs> เอาจริงๆนะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ที่ดีนะครับ เป็นตัวพวกตัวใหม่อ่ะ ตัวพิเศษอ่ะ มันจะค่อนข้างจะดีกว่าตัวปกติน้อยหนึ่งนะครับผมนะ ว่าจะเป็นตั้งแต่แคทเธอรีน่ามาเนาะ ตันฮุกใช่ไหมครับ แล้วก็แคทมืดอย่างเงี้ย อ่า มีอะไรอีกกินดานะครับ เกเทล พวกจริงๆแฮนเซลทัมพวกนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ มีอะไรอีกอะโอเดตโอเดลนะครับผม นะ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวละครหนึ่งที่ ดีมากๆนะครับผมนะ จะมาในช่องทางไหนจะเป็นการสุ่มกาชาพิเศษหรือว่า จะมาในกิจกรรมแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไว้มาดูพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้กับเจ้าชายสายแดน ตืดตืดตืดไม่ใช่ตืดมันนั่นนะฮะโอเค ก็ เดี๋ยวยังไงก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งหรือกดแชร์ให้ด้วยนะนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ กับทางเกม Aurora เซเว่น นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram นะครับอ่า TikTok นะครับ แอดไลน์ แล้วก็ช่องทาง YouTube ของเรานะครับ สามารถพูดคุยพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือสอบถามปัญหาอะไรได้หมดนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ตอบทุกช่องทางนั่นเองนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ และเราจะจากกันไปด้วยท่า Moonwalk นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน